ค่ะมาติดตามกันที่ชาวบ้านตลาด nakhonchum ร่วมชมขบวนแห่ศาลเจ้าพ่อเสือพร้อมนำดอกไม้ธูปเทียนสักการะเจ้าพ่อเสือเพื่อความเป็นสิริมงคลอย่างเนืองแน่นค่ะ ที่บริเวณศาลเจ้าพ่อเสือตำบล nakhonchum อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร นายจักรพลอุดมรัตนศิริชัย ประธานคณะกรรมการศาลเจ้าพ่อเสือ nakhonchum พร้อมด้วยคณะกรรมการได้จัดให้มีขบวนแห่เจ้าพ่อเสือรอบตลาด nakhonchum เนื่องในงานงิ้วประจำปีเจ้าพ่อเสือ nakhonchum ประจำปี 2553 โดยมีนายวสันต์มุนินทร์นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบล nakhonchum ร่วมขบวนแห่ด้วย ซึ่งการจัดงานงิ้วเจ้าพ่อเสือ nakhonchum ในปีนี้ได้มีการจัดรูปขบวนที่สวยงาม ซึ่งประกอบไปด้วยขบวนสิงโตเงินสิงโตทองเพื่อความเป็นสิริมงคล หากสิงโตเงินสิงโตทองเข้าบ้านใครแล้ว บ้านนั้นจะโชคดีเงินทองไหลมาเทมาตลอดทั้งปี ขบวนลูกเจ้าพ่อเจ้าแม่ปิดท้ายด้วยขบวนเจ้าพ่อกวนอู ในขณะที่ขบวนได้แห่ไปรอบๆตลาด nakhonchum นั้น ก็ได้มีชาวไทยเชื้อสายจีน ตั้งโต๊ะเครื่องเซ่นไหว้รอ พร้อมทั้งนำดอกไม้ธูปเทียน เพื่อสักการะเจ้าพ่อเสือกันอย่างเนืองแน่น โดยหลายคนบอกว่าต้องการให้สิงโตเงินสิงโตทองเข้ามาในบ้านของตน เพื่อความเป็นสิริมงคลสำหรับในปีนี้ได้จัดขึ้นเป็นปีที่ 70 แล้ว ทางศาลเจ้าพ่อเสือตำบล nakhonchum จะจัดขึ้นเป็นประจำทุกๆปี โดยในช่วงเช้าจะมีขบวนแห่การแสดงของคณะสิงโตทอง และในช่วงค่ำก็จะมีการแสดงงิ้ว มีมหรสพต่างๆ และกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งในปีนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 23 ถึงวันที่ 27 ตุลาคม 2553 ค่ะ